สวัสดีค่ะเพื่อนๆพโน,พนคอนวันนี้มาพบกับอัมเลอนะคะวันนี้เราจะมา reaction เอ่อ MV ของมาร์กต้วนนะคะชื่อเพลงว่า my life นะคะทุกคนนี่เพิ่งลงคลิปของแบมแบมไปนี่ก็มาร์กต้วนไม่มีอะไรหรอกสองหนึ่งสูตมาแล้ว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  my life ว้โวคนเท่เลยแค่นี้ก็คนลูกแล้วอะ่ะมาร์กต้วน Mom, I love you. Sometimes oh. I look at myself, and I can't wait. You don't even know. How could somebody look at me and think that I'm happy? You yeah. haven't yeah. been laughing. Oh my god!

From LA Los Angeles you don't know. LA boy, it turned to an issue. Cause I was mistaken, Easy to say when you're looking from โอ้โหอะไรเนี่ยบนเปียโนชิปมาโคตรหล่อเลยมาร์คยูโซแฮนซัมอะโอ้โหไอเลิฟยูอุปเปอร์ตลางเลยอ๋อนี่รอบักที่นอนแบบบนเปียโนอะทุกคนชอบมากจริง แบบเป็นตีมแบบแนวแนวขาวดำอ่ะทุกคนศิลปะอาร์ตอาร์ตมีสีด้วยสีอะไรสีโอ้โหอะไรเนี่ยทาตัวจบไหเหรอเออรแล้วล่ะ ดีจะจบก็จบไงพรดูครั้งแรกก็เหมือน MV มวสโลโมของแบบอะที่แบบงงๆงง,งงตอนจบนะทุกคนไม่ได้งงเรื่องราวอันนี้มันมี YouTube Premium afterparty ด้วยนะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ YouTube Premium เพราะว่าเราเด็กแต่ดำๆค่ะทุกคนเราก็ดูเอวของพี่มาจบไปแล้วนะคะแต่ว่าเราเขินมากเลยแบบเขินอะเพราะว่าพี่มาก็เป็นคนหลอ่อ เอวีแบบเรียบ,ยบๆง่ายๆเลยนะแต่ว่ามันไม่ได้ดูเรียบง่ายเพราะว่าเราลับพี่มาร์คทุกคนงงปะ,ะห้ามงงไปดูนะเราขนะินอ่ะชื่อขินวะบ๊ายบาย